รู้จัก Sputnik V วัคซีนโควิด สิบเก้า ยี่ห้อที่ สี่ ที่คนไทยอาจจะได้ฉีดกันนะครับ หลังจากที่รัฐบาลไทยได้แอปพรูฟไปแล้วไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca Sinovac และ Johnson แอนด์ Johnson ล่าสุดครับเขาได้เปิดเผยว่าได้หารือกับรัฐบาลรัสเซียนะครับในชื่อที่ว่าวัคซีน Sputnik V มันคืออะไรครับ วัคซีนชนิดนี้เป็นวัคซีน viral vector ใช้ไวรัสชนิดอื่นเป็นพาหะนำสารพันธุกรรมโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายเพื่อกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน ราคาโดสละ สิบ ดอลลาร์ฉีด สอง เข็มห่างกัน สาม สัปดาห์ ผลการทดลองเฟส สาม พบว่ามีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังได้รับเข็มแรกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน แต่ยังไม่มีข้อมูลประสิทธิภาพหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง มีประสิทธิภาพป้องกันอาการปานกลางถึงรุนแรงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลข้างเคียงครับคล้ายไข้หวัดใหญ่ ปวดบริเวณที่ฉีด ปวดศีรษะอ่อนเพลีย ยังไม่พบผลข้างเคียงรุนแรง ขณะนี้ครับมีมากกว่า หกสิบ ประเทศที่อนุมัติใช้วัคซีนชนิดนี้ในภาวะฉุกเฉิน รวมถึงลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนามครับ